อย่าลืมส่งข้อมูลให้พิธีกรเพื่อที่จะเติมเต็มและสร้าง
สวัสดีจ้าวันนี้ประเพณีแห่เทียนนะคะ ที่
บรรยากาศของงานให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ
เทศบาลบ้านเพชรภูเขียวชัยภูมิค่ะบรรยากาศค่ะ ต้นเทียนแต่ละต้นนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ปันประดับประดา
เอามาแล้วเครื่องเสียง A Sound จากบ้านห้างสูงนะคะ A Sound จากบ้านห้างสูงนี่คือจะต้องร่วมในขบวนที่หนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ใหญ่นิสพรช่วยบอกจุด
การ เทศกาลเทียนพรรษานะคะวันนี้ค่ะ
ของ A Sound ด้วยคงจะ standby ที่หน้างานป้องกันนะคะเนื่องจากว่าจะได้ใช้เป็นขบวนที่หนึ่งนะคะทีมงาน A Sound แต่ให้
บรรยากาศค่ะเทศกาลค่ะประเพณี
standby หน้างานป้องกันก่อนแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เสียงนะคะ
แห่เทียนเข้าพรรษานะคะ วันนี้ค่ะ
ตอนนี้ สาวนาหารักมาแล้วนะคะ
บรรยากาศ
เอามาถ่ายรูปน้ำเนี้ยออกมาบทสุคนน่ะ
ต้นแห่เทียนค่ะ ผู้ชมโมดเจกับบรีทอดค่ะ
โอ้ยจิไปเรียกมันเนี่ยอย่างร้อนลงมาตรงนี้ รีด
บรรยากาศค่ะ
อ้าวคุณนายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านอาหารเจ้าเป็นยังไงเนี่ย
ร้านอาหารจะเปิดอาทิตย์หน้าค่ะ
โอ้ว่ามันเปิดแล้ว
อันสาขาหนึ่งเปิดตั้งนานแล้ว สาขาสองนี่จะเปิดอาทิตย์หน้า
สาขาหนึ่งอยู่ไส
อยู่อำเภอชุมแพค่ะจังหวัดขอนแก่นเปิดมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช
โอ้
2012 แล้วค่ะ
คือเพิ่นไปล้างถ้วย
บรรยากาศนะคะ แห่เทียนพรรษามาถ่ายทำให้ชมค่ะ วันนี้จะมีการแห่ต้นเทียนนะคะ บรรยากาศค่ะ ตอนนี้ผู้คนก็มาถ่ายรูปกันนะคะ ประเพณีแห่เทียนพรรษา งานประเพณีแห่เทียนพรรษาค่ะ ของเทศบาลตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 นะคะ ตอนนี้ค่ะ รถแห่เทียนก็จะเอามาประกวดกันนะคะ ของแต่ละหมู่บ้านของแต่ละตำบลค่ะ ชมความสวยงามนะคะ ของต้นเทียนแต่ละต้นค่ะ ต้นเทียนแต่ละต้นนะคะ บรรยากาศความสวยงามค่ะ การประดับประดาต้นเทียนเพื่อชิงรางวัลนะคะ ดูความสวยงามค่ะ ของต้นเทียนแต่ละต้นนะคะ ดูประเพณีการแห่เทียนต้นเทียนของแต่ละต้นนะคะดูตรงนี้ค่ะ บรรยากาศค่ะ พาชมบรรยากาศของต้นเทียนพรรษานะคะ เทศกาลประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ เพื่อไปถวายที่วัดประจำหมู่บ้านของแต่ละ หมู่บ้านนะคะ อันนี้เป็น บ้านเพชรเหนือค่ะ อันนี้บ้านเพชรเหนือหมู่เกตนะคะ ต้นเทียนตรงนี้ค่ะ บ้านเพชรเหนือหมู่เกตตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ตรงนี้นะคะ ของต้นเทียนค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ บรรยากาศตรงนี้ค่ะ ต้นเทียนพรรษานะคะ ของหมู่เกตค่ะ ประดับประดาอย่างสวยงามนะคะ ตอนนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเทียนอีกนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณสาวนาหารักนะคะ
ต้นเทียนนะคะ นี่ค่ะ ประดับประดาอย่าง
ทำเต็มที่เลยวันนี้ขอบคุณสาวนาหารักขอบคุณ
สวยงามเช่นกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ
ช่างภาพนะคะ
ต่อไปฝั่งทางโน้นก็จะเป็น คนที่มาแห่เทียนพรรษาฟ้อนรำอยู่ตรงนู้นค่ะ ตรงหน้าเวทีนั่นแหละค่ะ บรรยากาศเอามาให้ชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้
ทางช่อง YouTube ค่ะ
ลูกๆนักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนเพชรวิทยาคารนะคะ
อุดม Channel ค่ะทางช่อง TikTok บอ 2012 นะคะ
ก็เดินทางมาถึงแล้วเช่นเดียวกัน
ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
โดยความอนุเคราะห์ของ
อันนี้ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการสันติถาวรพรหมนะคะ
บรรยากาศค่ะ
ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์
ตอนนี้นาง
ลูกๆนักศึกษาวิชาทหารในครั้งนี้นะคะ
เทียนก็จะขึ้นไปแล้วนะคะ นางแห่ต้นเทียนก็ขึ้นไปนั่ง
แล้วก็คุณครูประเมศโสเมือง
บนรถแห่ต้นเทียนแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ
ซึ่งเดินทางมาพร้อมกับลูกๆก็จะ